วันนี้เรามาหนีภัยพิบัติธรรมชาติแบบต่างๆกัน ไม่มีอะไรมากอย่าให้ตายพอ ภัยพิบัติจะมาหลากหลายรูปแบบ เราจะต้องใช้สถานที่ในเกมให้เกิดประโยชน์และเอาชีวิตรอดไปให้ได้
ภัยพิบัติจะมีอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าวันนี้เราจะเจอภัยพิบัติอะไรบ้าง ฉากแรกเป็นออฟฟิศสำนักงานของ Roblox แต่เอ๊ะ เริ่มเกมแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่เห็นกันเลย
ว้าว แบบนี้ดูดีนะ เหมือนออฟฟิศติดทะเลเลย ไปไปเราขอเข้าไปสำรวจข้างในก่อน
เอาไปสำรวจไม่รอกันเลย ขึ้นลิฟต์ไปแล้วเหรอ อยู่ชั้นไหนเนี่ย
อยู่ชั้นสองแล้ว ออฟฟิศที่นี่น่าจะมีขนมให้กินเยอะแยะเลย เดี๋ยวถ้าเจอจะขนออกกลับบ้านสักหน่อย
ที่นี่ไม่ใช่เซเว่นนะ แล้วก็ไม่ใช่เวลามาหาของกินด้วย เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติก่อน
เดี๋ยวภัยพิบัติมาค่อยว่ากันอีกทีนะ ตอนนี้ท้องมันร้องให้ทำยังไงได้ล่ะ
มีประกาศขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ไฟไหม้ วิ่งเร็ว
นะ ไฟไหม้จริงเหรอ เดี๋ยว ประตูมันล็อก
เธอ ออกมาจากตึกสิ เดินย้อนออกมาทางที่เข้ามาไง
มันปิดแล้ว ประตูปิดอัตโนมัติตอนไฟไหม้ ใครเป็นคนออกแบบระบบเนี่ย ไฟไหม้แล้วยังจะล็อกอีก นี่มันกับดักชัด
ออกมาทางหน้าต่างได้ไหม เดี๋ยววางเบาะลมไว้ให้ จะได้กระโดดลงมา
ๆ ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ให้กระโดดลงไป ข้างในเริ่มร้อนแล้ว อุณหภูมิเหมือนอบซาวน่า แค่จะมาหาขนมกิน แล้วมันก็จบลงแบบนี้ได้ไง
ถ้าไฟไหม้ต้องอย่าอยู่ในตึก ถ้าจะเข้าไปเอาขนมก็ต้องเผื่อชีวิตไว้ด้วย อยากหาขนมกินแต่ได้เป็นขนมปังปิ้งแทน <laughs>
ไม่น่ารอดแล้วล่ะ ลาก่อนนะ
ที่นี่ใช่ปั๊มปตทไหมนะ ข้างหน้ามีเซเว่นด้วย เดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูหน่อย เข้ามาดูแล้วที่นี่ไม่ค่อยมีของขายเลย
งั้นขอเข้าไปหลบในเซเว่นก่อนนะ เผื่อจะได้หาขนมกินไปพลาง
เฮ้ย เสียงเตือนภัยอะไรอะ อะไรมาอีกแล้วเนี่ย เป็นเตานิวเคลียร์ระเบิด หาที่หลบเร็ว
หนีเข้ามาในเซเว่นแล้ว ตามกันมาสิ
เดี๋ยวขอเข้าไปหลบด้วยคนนะ ตอนนี้อยู่หน้าห้องน้ำ มีคนตัวเขียวตายไปต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยว เธอตัวเขียว เธอโดนนิวเคลียร์แล้วเธอยังอยู่อีกเหรอ
ใช่ ฉันโดนเต็มๆ แต่ตอนนี้ฉันคือเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มีพลังหยิบของร้อนโดยไม่ต้องร้องโอ๊ยแล้ว
พลังบ้าอะไรเนี่ย เธอน่าจะเป็นฮักเวอร์ชั่นไม่มีซิกแพคนะ
ก็แค่กลายเป็นขนมเขียวใบเตยตลอดชีวิตเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะ ขนมเหนียวใบเตย สีเขียวเงาแบบนี้แหละ เป๊ะเลย เชื่อแล้วว่าหิวขนมจริงๆ
ก่อนจะจบด่านนี้ขอขนขนมที่นี่ไปให้หมดเลยนะ <laughs>
ฉากนี้น่าจะเป็นรีสอร์ทบนเกาะ นี่ตัวเธอยังเขียวอยู่เลย ถ้าไปยืนข้างกระถางต้นไม้ ตอนนี้เธอจะกลายเป็นเฟิร์นอีกต้นหนึ่งนะ
ก็ไม่อยากจะอวดนะ แต่ตั้งแต่ได้ตัวเขียวมา ฉันรู้สึกถึงพลังใหม่ และพร้อมรับมือกับทุกภัยพิบัติในเกมนี้ อุ๊ยแผ่นดินไหวมาใช่ไหมเนี่ย โอ้ย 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 ก็ไม่รู้กำลังเดินหรือโดนพื้นดูดถอยหลังอยู่ ใครเล่นเอฟเฟกต์พื้นลื่นเนี่ย
เธอ moonwalk อยู่ไง ไปฝึกมาจากไมเคิลแจ็คสันเหรอ
ไม่จ้า ฝึกมาจากระเบิดนิวเคลียร์รอบที่แล้วต่างหาก ตอนนี้พลังฉันเริ่มแปรปรวนแล้วนะ เตรียมแปลงร่างเลยทุกเมื่อ
อ๋อ เปลี่ยนร่างเป็นต้นเฟิร์นนะสิ แผ่นดินไหวแบบนี้ขาเราก็หยุด moonwalk ไม่ได้เลย เหมือนใครวางสบู่ไว้บนพื้น ขามันสไลด์ตลอดเวลา เลยไม่แน่ใจว่านี่คือภัยพิบัติหรือเท้าโดนสาปกันแน่ เอาจริงๆ ถ้าพวกเรารอดไปได้ก็คงไม่ใช่เพราะว่าพวกเราเก่งหรอกนะ
เดี๋ยวเรา moonwalk กันอยู่ตรงนี้ รับรองผ่านด่านนี้ไปได้สบายๆแน่นอน
หลังจากที่รอดจากแผ่นดินไหวแบบ moonwalk มาได้ เราก็มาอยู่ที่โรงนา รอบนี้อยากขอแค่น้ำฝนธรรมดา ไม่เอาระเบิด ไม่เอาเขียว ขอแค่น้ำใสๆสักหน่อย
น้ำฝนน่ะได้ แต่เขียวแบบเราเนี่ยพิเศษสุดนะจ๊ะผิวคลีนโกลยิ่งโดนแดดยิ่งสะท้อนแสงได้
เอาจริงๆ ตอนนี้เธอไม่ใช่มนุษย์แล้ว เธอคือขนมเขียวใบเตยไง ฝนกรด เดี๋ยว พวกนี้ไม่เคยจะให้พักเลยใช่ไหม พวกเราต้องเข้าไปอยู่ใต้สิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างเร็วๆ เพราะถ้าโดนฝนกรดพลังเราจะลดลง จากคนธรรมดาจะกลายเป็นสลามตัวสีเขียวได้เลยนะ
แต่ฉันไม่กลัวฝนกรดนะ ฝนจะกัดกร่อนทุกอย่าง รวมถึงสิ่งปลูกสร้างด้วย แต่ฉันมาเขียวก่อนแล้วไง
เดี๋ยวนะ ฝนมันตกลงมาใส่ต้นไม้แล้วต้นไม้เขียว ตกใส่โรงนาโรงนาเขียว ทุกๆอย่างเขียวหมด เธอคือจุดเริ่มต้นของเทรนด์นี้ใช่ไหม
ฉันคือราชินีแห่งความเขียว ผู้บงการฝนกรด เขียวให้หมดทั้งแมป
ดีนะเราหลบทัน ไม่งั้นตัวคงกลายเป็นต้นไม้ไปแล้ว
ตัวฉันมีสีเขียวอยู่แล้ว เลยไม่ต้องโดนย้อมสีใหม่ ประหยัดงบ ปลอดสารพิษ
เฮ้ย หลังคาโรงนาเปิด ต้องหาที่หลบใหม่แล้ว เฮ้ย พลังลดอย่างไวเลย
นายจะวิ่งไปไหนเนี่ย ฉันยืนอยู่เฉยๆ พลังไม่เห็นจะลดอะไรเลย
เพราะตัวไม่เขียวเหมือนเธอใช่ไหม คนที่รอดจากฝนกรดโดยใช้พลังแห่งความเขียวเป็นโล่กำบัง นี่พวกเรามาอยู่ที่รีสอร์ทสุดหรูบนเกาะส่วนตัว สวยงามมากเลย เราเข้าไปดูกัน ว่าแต่ได้เอาขนมจากเซเว่นมามั่งไหมอะ
เอามาเยอะเลย เดี๋ยวเรามานั่งกินกันที่เก้าอี้นี้นะ เราจะนั่งพักผ่อนตรงนี้ ภัยพิบัติอะไรมา เราก็จะไม่หนี เธอลองมองข้างนอกสิ มีลมทะเลพัดเบาๆ คลื่นสงบ อากาศดีดี
อ๋อเมื่อกี้ว่าไงนะ คลื่นสงบ ฉันว่าเมื่อกี้เธอสะกดคำว่าคลื่นสูง ยี่สิบ เมตรผิดแน่ๆ
ย้ายไปข้างบนด่วน หยิบขนมไปด้วยนะ ห้ามทิ้ง
ไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่หนีไง แต่คิดดูอีกที เธอก็น่าจะคิดถูกแล้วล่ะ พวกเราขึ้นไปชั้นสองดีกว่า
ใช่ คนรอดขนมต้องรอด
ชั้นบนวิวน่าจะดี ได้เห็นสึนามิแบบพาโนรามาด้วย
ตรงนี้เลยวิวดีสึนามิเห็นชัด นอนชิลๆแล้วมีขนมให้กินไปพลาง เหมือนอยู่รีสอร์ทหรูที่มีแพ็กเกจรับชมภัยพิบัติเลย ใครว่าหนีตายต้องเครียด เรามาแบบชิคๆนอนรับลมดูคลื่น ถ่ายรูปไว้ลง story กัน <laughs>
ดูดิ คลื่นมันเข้าไปซัดห้องรับแขกเราเรียบร้อยแล้ว ชั้นล่างตอนนี้กลายเป็นสวนน้ำแล้ว
ไม่เป็นไร ข้างบนน้ำยังไม่ท่วม ขนมยังอยู่ และที่สำคัญ พวกเราก็ยังอยู่
ด่านนี้เรามาอยู่ในโรงเรียน ได้ flashback กลับสู่วัยเรียน กลิ่นโต๊ะไม้ผสมฝุ่นห้องป หก มาเลย
ดีเลย พวกเราจะสวมวิญญาณเด็กเรียน แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ถ้าครูมาฉันขอไม่ตอบคำถามอะไรนะ เพราะยังไม่พร้อมตอบ เพราะเดี๋ยวอีกสักแป๊บ พวกเราจะต้องวิ่งหนีภัยพิบัติก่อน
งั้นเราสองคนก็คือเด็กดื้อที่หลบภัยในห้องเรียนสิ
โอ้ย มันรั่วอีกแล้ว
โอ้ ดีเลย เราเห็นเธอตัวเขียวจากนิวเคลียร์รอบที่แล้ว งั้นรอบนี้ถึงตาเราบ้าง จะออกไปเพื่อความเขียวที่คู่ควร
ดูดีๆนะ ว่าไม่ใช่เสียงหม้อแปลงระเบิด เดี๋ยวออกไปได้เคลียร์กันแน่ๆ
ลาก่อน คนธรรมดา ตอนนี้เรากลายเป็น Green Man Hero แห่ง Roblox มันรู้สึกได้เลยอะ เราลืมชื่อจริงตัวเองแล้ว แต่จำได้ว่าตัวเองเขียว
ในห้องมันรั่วเข้ามาแล้ว แต่นายเขียว แต่ฉัน ไปก่อนนะ ลาก่อน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สิ ไม่นะ ทำไมเธอถึงตายล่ะ
สงสัยฉันจะตัวเขียวนานเกินไป นายอยากเขียว แต่ฉันแค่อยากรอดเป็นคนธรรมดาบ้าง
ด่านนี้เป็นโรงเก็บเครื่องบิน มีเครื่องบินและรถสามารถขึ้นไปขับได้ด้วยนะ ดูเพื่อนๆขึ้นไปขับสนุกกันใหญ่เลย มีเสียงฟ้าร้องฝนตกมาแต่ไกลเลย เธออยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ชั้นสอง
โอเค เดี๋ยวตามขึ้นไป มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ดูซะก่อน ร่างกายข้านี่ยังคงเขียวเรืองแสง ข้าคือ Green Man ผู้รอดจากนิวเคลียร์แห่ง Roblox
เออพอแล้ว ตอนนี้ฉันหายเขียวแล้วนะ เหลือแค่นายที่ยังเหมือนต้นไม้ในไมน์คราฟต์อยู่เลย
เสียดายมากๆ ถ้าพวกเราสองคนตัวเขียวกันทั้งคู่ อาจจะชนะเกมนี้ได้อย่างชิวๆแน่ๆ โว้ว
หลังคามาหลุดออกไปแล้ว ฝนตกฟ้าร้องหนักมาก เข้าหลบในอาคารกันไหม
ไม่ ข้าจะยืนตรงนี้เพื่อท้าทายสายฟ้าให้มันรู้ว่า Green Man นี้แข็งแกร่งแค่ไหน เธออยู่กับเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรมาทำอะไรเธอได้ สายฟ้าแค่นี้ธรรมดามาก โอ้ย พลังรถเกือบตาย หัวไหม้หมดเลย
นี่นายไม่ใช่กรีนแมนแล้วนะ นายคือกริลแมน ย่างเสร็จพร้อมเสิร์ฟ
ไม่ไหวแล้ว ขอเข้าไปแอบในห้องน้ำก่อนละกัน
โอ้ย จะไหวไหมเนี่ยพ่อกรีนแมนสายฮา โดนสายฟ้าซัดเอาซะจนต้องวิ่งเข้าห้องน้ำเลย <laughs>
ด่านนี้เป็นโรงพยาบาล ไปสำรวจกัน ซ้ายมือเหมือนจะเป็นโรงอาหารนะ
ไม่หิวแล้ว อ๋อฉันจะนั่งกินก็ต้องวิ่งหนีภัยพิบัติอีก ไปดูห้องอื่นดีกว่า
อันนี้ห้องผ่าตัดเครื่องมือครบเลย แต่ถ้าพวกเราเผลอไปนอนเตียง จะเจอหมอมาผ่าตัดแบบนั้นแน่ๆ โอ้ น้ำท่วมเหรอ โรงพยาบาลจะกลายเป็นสวนน้ำแล้วเหรอเนี่ย
รีบวิ่งขึ้นชั้นสองเร็ว ก่อนที่เราจะกลายเป็นปลานิลในห้อง ไอ ซี ยู นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่เราหนีน้ำหรือเล่นสไลเดอร์กันแน่นะ
โอ้ย เราวิ่งจนจะกลายเป็นผู้ป่วยเองแล้วตอนนี้ ตรงนี้น่าจะสูงที่สุดละ อย่างน้อยเราก็รอดนะ ที่บนนี้ถ้ามีเตียงพอ เราเปิดเป็นคลินิกชั่วคราวได้เลยนะเนี่ย
เอาไว้รักษาพวกเราสองคนใช่ไหม
ด่านนี้เป็นธนาคาร เข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้มีเคาน์เตอร์ด้วย นั่งดูสักหน่อย ว่าแต่รู้สึกเหมือนเป็นพนักงานธนาคารกำลังแฮ็กบัญชีตัวเองเลย
แมปนี้ดูเงียบๆดีนะ ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีอะไรเลย สงบสุดในประวัติศาสตร์ภัยพิบัติแล้วมั้ง อ้าว พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ดาวตกมาแล้วจ้า
อ้าว ไหนๆก็มาแล้ว ไปยืนดูข้างนอกเลยป่ะ ดูดาวตกแบบ สี่ เค ไม่มีโฆษณาคั่น
นายแน่ใจนะว่าจะออกไปข้างนอกยืนดูดาวตก เดี๋ยวมันตกใส่หัวนะ
มันจะตกใส่หัวคนแบบเราได้ไง เราคือกรีนแมน ยังไงก็ไม่ตายหรอก ดูสิ น่าตื่นเต้นมากเลย ดาวตกเต็มฟ้า เหมือนในฉากอนิเมะเลย ถ้าเจอดาวตกต้องขอพรนะ เธอจะขออะไร
ใช่ เคยได้ยินแบบนั้น ขอให้ ขนมในตู้เย็นไม่มีใครแย่ง
โอ้ย
บอกแล้วว่าอย่าออกมาข้างนอก ยืนอยู่ด้วยกันแท้ๆ ฉันยังไม่โดนสักนิดเลย นายนี่แหละเป้าดาวตกตัวจริง <laughs>
ด่านนี้เป็นด่านฐานปล่อยจรวด วันนี้แหละ พวกเราจะไปเป็นนักบินอวกาศ ลาก่อนโลกมนุษย์ พวกเราจะหนีภัยพิบัติขึ้นอวกาศแล้ว
ทำไมอ่ะ โดนภัยพิบัติไปหนัก ถึงกับต้องหนีออกนอกโลกเลยเหรอ ฉันว่าฉันจะรอดูจรวดขึ้น อยู่ข้างล่างนี้ดีกว่านะ
ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย สงสัยจะอยู่ข้างบน ทางนั้นทางนั้น มีทางเข้ายาน โอ้ สะพานร่วงไปข้างล่างแล้ว ฮะ ทอร์นาโดมาเหรอ สรุปไม่ได้ขึ้นจรวด พอกันทีกับความฝันนักบินอวกาศ เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
เราขึ้นยานไม่ทัน แล้วพายุก็มา
เอาน่า ถึงไม่ได้ขึ้นจรวด แต่พวกเราก็ผ่านทอร์นาโดไปได้ แค่วิ่งหนีมันก็แค่นั้นเอง โอ้ย โดนดูดนิดนึงตัวลอยเลย เดี๋ยวพวกเรามายืนดูทอร์นาโดตรงนี้กัน
หากดูแล้วชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
และถ้าอยากให้พวกเราเล่นเกมไหน สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ บ๊ายบาย